จริงหรือเปล่าครับที่สอเสือนั่นคือสมปอง
สอเสือคือสมปองครับอย่าไปย่ออย่าไปภาพเงาเลยครับมันคือผมนี่แหละใบนี้คือใบที่คืนพี่หนุ่ม
คุณมีปากกาด้ามเดียวใช่ไหมตอนที่บวชนั่นน่ะ
มันจะ7-8ด้ามมันก็ไม่ใช่ประเด็นนะพี่หนุ่มจ๋า
เนี่ยแล้วมันดันมีพอพานนี่แหละคนก็คิดว่าเป็นหนูไง
ท่านผู้ช่วยทราบไหมครับเราเด็กเป็นไง
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบหรอครับ
ผมไม่ทราบเลยครับแต่เดี๋ยวผมมีเด็ดวันนี้อีก
อุ้ยตาย
เขาไม่ได้เล่าส่วนตัวให้หนูฟังหรอกแต่ว่าถ้าใครตามเขาดีๆอ่ะช่วงที่เขาสึกมาแรกๆอ่ะเขาพูดเรื่องนี้เลยเขาพูดเรื่องที่ว่าเขาเป็นหนี้10 ล้านตกใจอยู่เหมือนกันว่าไม่ใช่ตกใจเฉพาะที่พี่ปองไปยืมนะหนูตกใจว่าทิดจอร์จให้กล้าให้ยืมได้ยังไง
นี่เห็นไหมดอเด็กพอพานสอเสือนี่คุณพุทธอภิวันแกเปิดเอาไว้เรื่องนี้กับท่านเปา
เนี่ยแล้วมันดันมีพอพานนี่แหละคนก็คิดว่าเป็นหนูไง
ท่านผู้ช่วยทราบไหมครับเราเด็กเป็นไง
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบหรอครับ
ผมไม่ทราบเลยครับแต่เดี๋ยวผมมีเด็ดวันนี้อีก
อุ้ยตาย
เอ้า
มีเด็ดกว่านี้เหรอครับงั้นเปลี่ยนเรื่องเลยไหมล่ะ
เปลี่ยนเลยค่ะ
ดีดี
เรื่องนี้นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่ผมดูแล้วซับซ้อนที่สุดตั้งแต่ผมเห็นมาเรามี MOU กับปปงนะครับเราก็สวมกับทางกองปราบในเรื่องของเส้นเงินทันทียอดเงินที่เราเจอเนี่ยแค่ถอยไปถึงประมาณปี 62 เราเจอพันกว่าล้าน
โอ้โห
แต่ในการตรวจมันมีเงื่อนไขครับว่าถังเนี่ยเป็นถังเริ่มต้นเป็นถังที่ทางธนาคารจะรายงานธุรกรรมมาซึ่งมันจะจำกัดเฉพาะการโอนทางอิเล็กทรอนิกส์
อืม
700,000 ขึ้นไปจับฟังให้ดีนะครับกับ2ก็คือการโอนหน้าเคาน์เตอร์2ล้านขึ้นไปนี่แค่2ตัวนะฮะพันกว่าล้าน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเช็ค ทั้ง statement ของเขาเนี่ย
อืม
ท่านคูณไปได้เลยเราเจอคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย ประมาณสักเกือบ20 คนนะครับ
20 คน
ครับทั้งสองฝั่งสิ่งที่เราเห็นก็คือการไร้ซึ่ง ระบบ
อืม
มันดูมั่วไปหมดผมค้นเนี่ยเราเจอเช็คประมาณสัก30ฉบับรวมเงินประมาณสัก100 กว่าล้าน
โอ้โห
อืม
ซึ่งเช็คเนี่ยเป็นเช็คที่ไม่เคยเอาเข้าธนาคาร
อืม
สั่งจ่ายวัดเราถามเรื่องเช็คก่อนแกบอกว่าแกโดนโกง100 กว่าล้านมันมีนักธุรกิจคนหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเอาฮอเฮลิคอปเตอร์มารับแกเวลาแกไปกิจนิมนต์วันหนึ่งก็ตัวบริษัทเองก็จะซื้อฮออีกลำหนึ่งก็เลยเป็นเรื่องของการยืมเงินแล้วก็หายเลย
ยืมซื้อเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ครับ แล้วไปเลย
เฮ้ย
คนในอีกจุดหนึ่งนี่ผมว่า คนไทยทั้งประเทศน่าจะติดใจไอ้เรื่องตู้บริจาค
ครับ
อืม
70 30มันอะไรยังไงตู้มีหลายแบบมากผมก็เลยถามเจ้าหน้าที่คนที่เขาดูแลนะครับว่าแล้วคุณมีวิธีการอย่างไรในการบริหารจัดการตู้บริจาคใครอยากได้ก็มาเอาเลยครับก็นี่ฮะสำเนาก็มาให้ผมดูคำถามที่2ผมถามว่าแล้วจะเก็บเงินจากตู้ยังไงเขาบอกว่าไม่ยาก1เอามาส่งเองก็ได้
อืม อืม
ข้อ2โอนเข้าบัญชีวัดก็ได้ผมก็ถามคำถามที่3แล้วถ้าเขาไม่ส่งอ่ะ
อืม
หรือเขาส่งไม่หมดทำยังไง เขาบอกอันนี้อยู่ที่สำนึก
โอ้โห
<chuckles> ไม่เช็คเลย
อันนี้จบคำถามผมว่าเป็นคำถามที่เรามีคำตอบแล้วก็ข้างๆตู้ก็จะมีรายชื่อ3คนนะครับว่าถ้าตู้เต็มให้ติดต่อ1
สบายเลย
2 3แล้ว3คนเนี้ย มันก็คือ ตัวละครตัวสำคัญที่เกี่ยวพัน กับวัดซึ่งเป็นคนใกล้ชิดของตัวท่านอลงกตถอยไปถึงปี 50 เราเจอการตั้งบริษัทที่น่าสงสัยคือบริษัท A+ Power บริษัท A+ Power เนี่ยมีความ
เกี่ยวกับไฟฟ้า
ถูกต้องครับและที่เราสนใจมากที่สุดที่เราวงกลมก็คือ ทุนจดทะเบียน100 ล้านชำระเต็ม นี่คือสิ่งที่ผมก็ต้องถามท่าน อดีตเจ้าวาดอีกว่าไอ้ตรงนี้คืออะไร
เอาเงินที่ไหนไปจด
เอาเงินที่ไหนไปทำ
100 ล้าน
ท่านก็บอกว่าท่านพลาดท่านอยากจะสร้างอาชีพให้กับคนที่ป่วยเป็นเอดส์แล้วท่านก็ไปเอาต้นกระถินมาปลูกแล้วก็ให้คนไปขุดมาทำสุดท้ายเจ๊งหมดท่านบอกท่านขาดทุนเราเจอก้อนใหญ่ๆที่เอาไปใช้ก็คือการไปซื้อพวกกองทุนซื้อประกันชีวิต
ครับ
อย่างเงี้ยเราเจอแล้วก็เราเจอเส้นเงินหมดในการโอนกลับมาให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทรัพย์สินที่ท่านได้ไปเอามาคืนเลยไม่ต้องให้ทวงท่านเอามาคืนเลยแสดง
ไม่ว่าจะเป็นวงของบีหรือวงของพระ
มาเลยครับ แต่เดี๋ยวถ้าท่านไม่คืนแล้วท่านมีหมายเนี่ยสถานะมันจะเปลี่ยนไป มันเป็นเรื่องของการฟอกเงิน
ครับพูดง่ายๆอยากเป็นพยานหรืออยากเป็นผู้ต้องหาจริงหรือเปล่าครับที่สอเสือนั่นคือสมปอง
นะครับเพราะ ใช่ครับ
สอเสือคือสมปองครับอย่าไปย่ออย่าไปภาพเงาเลยครับมันคือผมนี่แหละยืมก็ยืมเป็น10 กว่าล้านนะครับผมก็เลยมั่นใจว่าเป็นเงินส่วนตัวท่านถามว่ามั่นใจ 100% ไหมไม่รู้พี่มันไม่ได้คิดขนาดนั้นพี่หนุ่มเวลาเรายืมใครอ่ะผมจะยืมพี่หนุ่มอย่างเงี้ยผมไม่รู้หรอกพี่หนุ่มจะไปเอาจากไหนมาแต่ผมยืมพี่พี่ไม่ให้ยืมก็ไม่ให้ยืมพี่ให้ยืมก็ให้ยืมเหมือนกันครับ
แล้วคุณใช้คืนไปเท่าไหร่ละ
5 ล้านกว่าครับยืมมา10 กว่าล้านครับ13 ล้านพี่
13 ล้านเหรอแล้วไอ้นี่ใบอะไรเนี่ยไอ้ใบที่จดเนี่ยคือใบที่คุณยืมเหรอ
ใบนี้คือใบที่คืนพี่หนุ่ม
คุณมีปากกาด้ามเดียวใช่ไหมตอนที่บวชนั่นแหละ
มันจะ7-8 ด้ามมันก็ไม่ใช่ประเด็นนะพี่หนุ่มจ๋าแล้วผมมีสลิปทุกอันพี่หนุ่มผมรอบคอบขนาดนั้นตอนยืมเนี่ยยืมปากเปล่านะครับพี่หนุ่ม
พอยืมไปเสร็จปุ๊บเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้เป็นคนโอนเงินให้เองแต่กลับกลายเป็นอีกหนึ่งบุคคลโอนให้ถูกไหมครับ
ใช่ครับพี่หนุ่มครับใช่ครับ
ถามอีกนิดนึงนะฮะจริงๆแล้วคือ13หรือ14ล้านครับเพราะตอนไอ้ รวมพอรวมแล้วเนี่ยมันเป็น14ล้านมีดอกเบี้ยป่ะ
64เพราะว่า1 ล้านเนี่ยผมบอกเลยว่าด้วยการที่ท่านใจดีกับผมเนี่ยผมจะมอบอีก1 ล้านเหมือนแบบเราทำบุญคืนนะครับคนใจดีกับเราคนใจใหญ่กับเราใจดีกับเรา
ไม่เดี๋ยวนะตกลงคุณยืม13แต่ใช้คือ 14 ทำไมถึงทำได้งั้นล่ะครับ
ใช่ครับ
เศร้าใจนะ
เขาจะสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตัวเองได้ยังไงบ้างครับ
อาจจะต้องพิสูจน์ในชั้นศาลหรือเปล่าเพราะเวลาเราทำเนี่ยเราปักหมุดความเป็นเจ้าหน้าที่ของตัวการก่อน ท่านเจ้าวาดท่านเป็นตัวการ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเงินเอามาจากวัด วัดใช้ในกิจการของวัดได้เท่านั้นไม่วัดไม่ใช่ธนาคาร ที่ท่านจะเอาไปให้ทางท่านสมปองยืมผมเข้าใจในมุมของท่านสมปองว่าท่านอาจจะมองในมุมของตัวท่านเองใช่ไหมครับว่าท่านไม่มีเจตนาแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการร่วมกันต่อให้ทางคุณสมปองชดใช้เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยความผิดมันก็ยังถือว่าสำเร็จไปแล้วผมพูดเผื่อไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นเงินส่วนตัวจริงๆนะมีพยานหลักฐานจริงๆอันนั้นก็โอเคนะครับอาจจะโอเคตอบได้แต่ถ้ามันไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ยต้องเตรียมตัวผมว่าเนี่ยอย่างน้อยนะผมเชื่อ
โอ้โห10 กว่าล้านเนี่ยนะ
ว่าพฤติการในการให้ยืมของเจ้าวาดเนี่ยความง่ายแบบนี้แสดงว่าอะไรแสดงว่าทุกการใช้จ่ายเงินของท่านเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ท่านไม่ได้คิดอะไรเลยอย่างที่ผมบอกว่าคิดจะตั้งบริษัท100 ล้านตั้งเลย คิดจะให้นี่ยืมไปซื้อเฮลิคอปเตอร์100 ล้านเอาไปเลยแล้วท่านว่าคนที่มันตัดสินใจแบบนี้มันต้องตัดสินใจภายใต้วงเงินที่มีในมือ เท่าไหร่
วงสองนี้น่าจะ9 คนใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวมันต้องเช็คครับมันไม่ใช่ว่าคนที่เราเห็นเนี่ยทั้งหมดนะเขาจะต้องโดนหมดไม่ใช่บางคนเนี่ยเขาอาจจะได้รับมอบอำนาจเพียงแค่ไปเบิกหรือถอนเป็นเจ้าหน้าที่แค่นั้นเองแต่ไอ้คนที่รับ ไอ้คนที่รับที่มันอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับอยู่ข้างบนเนี่ยที่ซ่อนอยู่คนเนี้ยไอ้นี่แหละคุณจะต้องรับผิดชอบ